สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะมาแนะนำพี่ๆได้รู้จักนะคะ สีของเฟรนช์บลูด็อกนะคะว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นนี้นะคะตัวแรกเลยนะคะก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวที่2นะคะก็คือสีขาวดำหรือว่าที่เขาเรียกกันก็คือสีลูกวัวนะคะ เนี่ยค่ะสีขาวน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้น้องอายุได้2เดือนแล้วนะคะ ก็คือโคนหูน้องจะเป็นโคนหูที่ใหญ่มากๆนะคะ ใช้เวลาตั้งก็คือนานมากๆ แต่โดยธรรมชาติหูน้องจะตั้งอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้เราอยากให้น้องตั้งเร็ว เราก็เลยใช้วิธีการดามหูให้น้องนะคะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นสีขาวดำสีลูกวัว แล้วก็สีลายเสือนะคะ เนี่ยค่ะน้องสีลายเสือจะมี marking สีขาวอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นลายเสือทั้งตัวเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะคะนี่ค่ะเขาเรียกว่าสี Red Front นะคะ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ทางบ้านเราค่ะ สี Red Front ค่ะ แล้วก็ขวามือนี่ค่ะก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นแม่พันธุ์ทางบ้านของเราเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีลายเสือนะคะ ตัวผู้ค่ะพ่อตาอ้วนนะคะ เนี่ยค่ะ สีลายเสือจะมี mark ตรงหน้าและตรงหน้าอกสีขาวเห็นไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น้องตัวนี้นะคะ น้องเต้าต้าค่ะ เป็นสีลายเสือนะคะ เป็นแม่พันธุ์ทางบ้านเราเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ สีน้องนะคะ สังเกตจะมีตรงหน้าอกนะคะ ที่จะมีออกขาวนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสีขาวดำค่ะ สีลูกวัวค่ะ เป็นสีที่นิยมเลยนะคะ สีลูกวัวเนี่ยค่ะ เป็นสีที่ฆ่าไม่ตายเลยนะคะ คนนิยมกันมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะคะ ยังหาบ้านอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องเฟรนช์บลูด็อกนะคะมีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ในครอบครัวเดียวกันค่ะ อย่างเช่นคอกนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 9 ตัว แต่บางตัวก็จะออกบ้านใหม่ไปแล้วนะคะ จะเห็นนะคะมีสีขาว สีครีม สีลายเสือ สีลูกวัวนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เขานะคะจะเป็นสีลายเสือ และมีเลือดสายครีม มีเลือดขาวดำนะคะ แล้วก็มีเลือดขาวด้วยนะคะ ก็คือผล DNA มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยค่ะ เนี่ยค่ะน้องสีลายเสือนะคะ จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ อ้วนจ้ำม่ำค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนนี้ค่ะจะเป็นสี lilac tan นะคะ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ใหม่ที่เราเพิ่งนำเข้ามาค่ะ เนี่ยค่ะ สีลายเสือในส่วนของลูกสุนัขนะคะ ตัวนี้ยังหาบ้านอยู่นะคะ เพศผู้ค่ะ น้องตัวนี้นะคะเป็นสีลายเสือค่ะ แล้วก็ส่วนน้องตัวนี้เป็นสีครีมนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ พ่อพันธุ์ทางบ้านเรานะคะ สีครีมค่ะ พ่อใจแอนค่ะ กระโหลกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ Lilac Tan นะคะ เราเพิ่งผสมไปนะคะ เป็นผสมเทียมค่ะ เราติดตามผลงานน้องอยู่นะคะ สังเกตกลางคืนนะคะ น้อง Lilac Tan นะคะ จะมีตาสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราถ่ายเจอแฟลชนะคะ จะเป็นตาสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกสุนัขของเฟรนช์บูลด็อกนะคะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ หาบ้านอยู่ค่ะ น้องอายุ 45 วันค่ะ นี่ก็เช่นกันนะคะ เป็นสีลายเสือค่ะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ สีลายเสือค่ะ พ่อแม่น้องเขาไซส์แค่ 7-8 กิโลเองนะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะ นี่อีกตัวนะคะ สีลายเสือค่ะ และนี่เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งด้านหลังนะคะ สีลายเสือนะคะ มีทั้งผู้และเมียนะคะ แบบนี้เลยนะคะ น้องๆน่ารักทุกตัวแข็งแรงทุกตัวนะคะ ก่อนออกบ้านใหม่นะคะ เราจะลงวัคซีนให้น้องด้วยนะคะ 1 เข็มถ่ายพยาธิค่ะ นี่ค่ะ พ่อแม่พันธุ์ทางบ้านเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาก็คือจิ้มลิ้มน่ารักนะคะ นี่ค่ะ ไซส์คุณแม่นะคะ เห็นเลยนะคะ กอดกับน้องๆอยู่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆออกมาหน้าตาก็จะตะมุตะมิแบบนี้เลยนะคะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูกันนะคะ น้องตัวเล็กมากค่ะ คุณแม่นะคะ ไซส์แค่นี้ค่ะ และนี่ค่ะ อีกตัวนะคะ ลูกวัวค่ะ เพศเมียนะคะ ตัวนี้น้องได้บ้านแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลายเสือจะเห็นว่าไซส์น้องขาน้องสั้นมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นสี blue tan ค่ะ แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งทางบ้านเรานะคะ และนี่เลยค่ะ พ่อแม่นะคะ สีลายเสือค่ะ จะเห็นแล้วเตี้ยสั้นหน้าบี้แบบนี้เลยนะคะ กะโหลกใหญ่ค่ะ ส่วนนี้ค่ะ Lilac Tan นะคะ เรากำลังให้น้องผสมพันธุ์อยู่นะคะ ฝากติดตามผลงานน้องด้วยค่ะ น้องบราวนี่ค่ะ สีครีมค่ะ และเนี่ยค่ะ น้องบราวนี่อายุตอนนี้ก็คือ 7-8 เดือนแล้วนะคะ จะเป็นว่าที่พ่อพันธุ์ของทางบ้านเราค่ะ นี่ค่ะ แม่เต้าต้านะคะ สีลายเสือค่ะ นี่เลยค่ะ น้องหมวยนะคะ Lilac Tan ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ หน้าน้องนะคะ น่ารักมากค่ะ หน้าสั้นนะคะ ก็คือมาร์คคิ้วนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ Lilac Tan นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะจะสังเกตนะคะ น้องจะมีถุงเท้าทั้ง4ข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ มีคิ้วชัดเจนค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีลายเสือค่ะ น้องเต้าต้าค่ะ เพศเมีย แม่พันธุ์บ้านเรานะคะ และนี่ค่ะ สีครีมนะคะ น้องเต้าอูค่ะ นี่เป็นไซส์เล็กนะคะ โตเต็มที่น้องหนักแค่ 7 กิโลเองนะคะ บ้านเราค่ะ เนี่ยค่ะ ดูกันเลยนะคะ หน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้เลยนะคะ เฟ้นบ้านเราจะหน้าสั้นๆนะคะ ไม่หน้ายาวดูด้านข้างด้านหน้านะคะ จะเห็นค่ะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่เต้าอี้ตัวที่2นะคะ แม่เต้าต้าตัวที่3สีลายเสือค่ะ เนี่ยค่ะ แม่เต้าอี้นะคะ สีขาวดำค่ะ สีลูกวัวนะคะ ที่น้องจะจ่ายสีลูกวัวนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเต้าอู้ค่ะ สีครีมค่ะเนี่ยค่ะครีมขาวดำแล้วก็ลายเสือนะคะยังไงนะคะ EP นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย